ไว้แล้วก็กำลังหาวิธีอยู่ว่าเราจะกันหลักฐานจำนวนนี้ไว้อย่างไรที่เขาจะได้ไม่ไปปักปำว่ากลายเป็นเราเอาเอาอาวุธของทางราชการไปนะฮะโดยไม่ชอบอะไรประมาณนี้ฮะกำลังหาวิธีอยู่นะฮะ
หลังจากนี้ค่ะที่ว่ายุติการปะทะกันแล้วรบกวนท่านประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ได้ไหมคะ
ผมคิดว่าครั้งนี้รุนแรงมากแล้วก็น่ากลัวมากในการเตรียมอาวุธกันขนาดนี้นะฮะแล้วรวมทั้งมี ประชาชนนำมามีทั้ง มีวิดีโอที่จะปลุกเร้าอะไรที่อยู่ในรถตำรวจด้วยแล้วยังมีบัตรประชาชนของคนกัมพูชาอะไรต่างๆก็ตกอยู่ด้วยนะฮะแล้วรวมทั้งอาวุธที่เห็นมีกระสุนกระสุนจริงนะฮะถึงตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลูกนะฮะ ซึ่ง เป็นการนำนำนำมาใช้นะนะ นำมาใช้ในการ ในการจัดการกับประชาชนเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งผมเหลือเชื่อเลยว่าทำได้อย่างไงนะฮะทำได้อย่างไรนะครับนะฮะ แล้วก็อาวุธลายๆทั้งนั้นเลยที่เอาเข้ามานะครับ
หลังจากนี้ไม่ทราบท่านจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหรือ ทางด้านรัฐบาล
ก็เราจะต้องเร่งตรวจสอบนะฮะเพื่อที่จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
และ
ต้องเอามาทำต่อหน้าประชาชนครับ ในในในทหารขนเข้าไป ต้องเอามาทำต่อหน้าประชาชนครับ ลังนั้นเป็นระเบิดลูกเกี้ยงเลย
ตรงไหนฮะ
ทหารเอาเข้าไปข้างใน ประชาชนยืนยันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านคะ
เอาเอาไปนานหรือยัง
ตอนตอนนั้นทหารกันนี่นะฮะพร้อมกันแล้วเขาบอกว่าอันนี้อันตรายแล้วขอเอาไปเก็บข้างในก่อน
อ๋อเขาอาจจะอันตรายเดี๋ยวผมไปดู
ท่านคะรบกวนสอบถามสอบถามอีกข้อนึงค่ะประเด็นที่มีประชาชนกล่าวหาว่าทางตำรวจที่ที่ที่มา
เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันกันดูด้วยนะน้องดูด้วยนะนะดูด้วยน้องนะ อย่าให้เขามาว่าพวกเรานะ ต้องต้องต้องใช้สติใจเย็นๆใจเย็นๆ
ท่านคะประเด็นที่ประชาชนกังวลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยค่ะไม่ใช่ตำรวจไทยนี่ท่านมีความ
ก็ก็ ผมยังต้องขอดูดูเหตุการณ์ก่อนนะฮะรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันมันชุลมุนมันเรื่องมันมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
จากหลักฐานที่ประชาชนเก็บได้ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตหรือว่าทางอันนี้
มันมันก็น่าจะเป็นฮะมันก็มีส่วนที่เป็นหลักฐานสำคัญนะฮะ เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอดีขอไปดูหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ไม่ผมให้ถ่ายเสื้อก่อนให้ถ่ายเสื้อก่อน
พี่ออกไปก่อนแล้วพี่ออกไปก่อนครับ
ผู้สื่อข่าวกำลังอยู่ไปเอาระเบิดมา เรียบร้อยยังครับเสื้อเรียบร้อยยังครับ เอาระเบิดมา เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยนะ
หาไม่เจอแล้วครับไอ้เป็นลูกกลมๆนั้นใครเห็นพี่น้องทหารนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับเป็นระเบิดไฟหรือว่าจะเป็นระเบิด
ที่เรา เก็บได้ทั้งหมดนะคะที่ตำรวจระดมยิงแก๊สน้ำตาใส่ประชาชนใช่ไหมคะ ระเบิดทหารเก็บ
ก็เอามาแสดงต่อประชาชนครับ
ขอความกรุณาอย่าหยิบนะฮะ ไปหญิงไปหญิง
ให้เจ๊พนักงานปิดตรงนี้
ค่ะและบริเวณณจุดนี้นะคะอยู่ที่บริเวณหน้าอาคารกีฬาเวทหนึ่งนะคะซึ่งก็ได้รับความเสียหายจากแรงกะแรงประทะปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะจะเห็นสภาพด้านบนนะคะกระจก ประตูแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะคะแล้วก็มีบริเวณบันไดนะคะรวมไปถึงขณะนี้เป็นจุดบัญชาการของเจ้าหน้าที่ทหาร ค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะคะ
ขึ้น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 
อะไรเกิดอะไรขึ้น หลุดสัญญาณหลุด
เจ๊เอาใส่ถุงผ้า
โอ้โห เขาผูกเชือกรองเท้า วิ่งซะน่ากลัว เน็ตหลุดแล้ว
โอเคโอเค ไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งเลย ให้ทหารมาเคลื่อนครับ เอาแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ เดี๋ยวผมยาว
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ ทหารก็จะเคลื่อนของไปเองนะ เรานะไม่ไม่ต้องเข้ามานะฮะ
พี่น้องผู้สื่อข่าวนะครับถ่ายไว้ให้พอนะครับตอนนี้เราจะเคลื่อนย้ายให้พี่น้องต่อครับ
เคลื่อนย้ายแล้วนะอย่าไปจับอะไรนะ
เดี๋ยวช่วยยืนกันนะครับช่วยยืนกันแล้วก็เดี๋ยวให้ทหารเขายกไป
ถ่ายวิดีโอไว้เลยค่ะท่านสว ถ่ายวิดีโอไว้เลยต่อ ให้ทหารเก็บ
น้องสื่อไม่ต้องเข้ามาครับ
ไม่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 เป็นไรเดี๋ยวก็จัดการเอง
สวครับ แป๊บนึงครับที่สวครับ นี่ประสานกับแกนนำหรือยัง
เอ่อ